ก็กล่าวสวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับช่อง Med-Sci ครับวันนี้แอดก็จะมาสรุปมังงะล่าสุดตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ถึง สามร้อยเก้าสิบสี่ ปริ้นออฟเทนนิสภาค World ครับการแข่งขันรอบเดียวมือสามจะเป็นไงต่อไป เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ความเดิมจากตอนแล้วการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศได้เริ่มขึ้นเดี่ยวมือสามที่สเปนได้ส่งโรมิโอเจอกับทีมญี่ปุ่น ได้ส่งอาโตเบะลงมาเจอกันส่วนการแข่งขันนั้นอยู่ในเซตที่หนึ่งถ้าดูจากภาพรวมแล้วเจ้าโรมิโอเหนือกว่าอาโตเบะอยู่มากเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายเซตที่หนึ่งนั้นโรมิโอได้บอกกับอาโตเบะว่าว้าวเห็นแล้วล่ะนี่คือเหล่าผู้เล่นห้าคนที่นายหวาดกลัวสินะแล้วหนึ่งในห้าคนนั้นก็คือซานาดะได้บอกกับอาโตเบะว่าเข้ามาเลยเดี๋ยวฉันจะบดขยี้นายเองอาโตเบะถึงกับตกใจแล้วภาพก็ปรากฏมาเป็นซานาดะที่มีออร่าสีดำออกมาอาโตเบะถึงกับพูดว่าความรู้สึกนี่มันคืออะไรกันทำไมหมอนั่นถึงได้ปรากฏตัวต่อหน้าเราได้ล่ะแล้วอาโตเบะได้เซิร์ฟลูกออกไปฉันไม่อยากแข่งกับนายอีกครั้งหรอกนะ ซานาดะที่ปรากฏตัวต่อหน้าอาโตเบะได้พูดว่าเป็นลูกเสิร์ฟที่ช้าชะมัด ซานาดะได้ตีโต้กลับไปอาโตเบะวิ่งขึ้นหน้าเน็ตว้าวมังกรคู่ฟาดฟันสินะที่สามารถเบี่ยงเบนได้ถึงสองครั้งในที่สุดฉันจะเจอกับมันแล้วสิใช่ไหมล่ะซานาดะแล้วซานาดะได้ตั้งท่าอาโตเบะเห็นแบบนั้นเธอก็พูดว่ามาแล้วสินะมังกรดำน่าสนใจดีนี่เข้ามาเลยซานาดะได้โจมตีด้วยท่ามังกรดำลูกนั้นได้เบี่ยงเบนถึงสามครั้งด้วยกันอาโตเบะถึงก็พูดว่าบ้าน่ะเบี่ยงเบนได้ถึงสามครั้งอย่างนั้นเหรอเนี่ยมันยังไงกันแน่หรือว่าเจ็ดวันก่อนแข่งรอบชิงชนะเลิศหมอนั่นสามารถฝึกฝนและพัฒนาตนเองได้อีกสินะซานาดะได้บอกกับอาโตเบะว่านั่นก็คือมังกรดำคู่ทะลวงฟันยังไงล่ะ กลายเป็นเกมทีมสเปนสี่ต่อสามเกมอาโตเบะได้พูดว่าตื่นขึ้นสิอาโตเบะนี่เรากำลังถูกควบคุมอย่างนั้นหรอไม่มีทางเป็นไปได้เหมือนกับว่าตัวเรากำลังต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่เลยโรมิโอได้พูดว่าเป็นอะไรไปล่ะเคโงะสีหน้าดูไม่ดีเลยนี่ อาโตเบะเลยตอบไปว่านี่คือไฟเทนนิสใช่ไหมล่ะ โรมิโอเลยบอกว่ามันก็คือจิตวิทยาขั้นสูงสุดนายไม่สามารถต่อต้านความคิดในใจของนายได้หรอก อินุอิได้ยินแบบนั้นถึงกับพูดว่าถ้าเป็นแบบนั้นโรมิโอเหมือนใช้เทคนิค insight ของอาโตเบะและสามารถสร้างร่างจำแลงผู้เล่นที่อาโตเบะนั้นหวาดกลัวออกมาได้สินะถ้าเป็นไปตามนั้นเจ้านั่นสามารถสร้างร่างจำแลงที่สามารถมีถึงห้าคนด้วยกันได้ด้วยเลยล่ะ โรมิโอได้พูดว่าเอาล่ะคนต่อไปเป็นตาของคิเทะเฮชิโร่สินะจากนั้นคิเทะได้ปรากฏตัวต่อหน้าอาโตเบะอาโตเบะได้พูดว่า คนนี้น่ะหรอ คนที่ฉันหวาดกลัว น่าหัวเราะจริงๆเลยแฮะ คิเทะที่ปรากฏตัวต่อหน้าอาโตเบะได้ตอบกลับไปว่า คุณน่ะควรเคารพคู่แข่งที่อยู่ตรงหน้าหน่อยนะครับ ถ้าไม่ระวังเดี๋ยวคุณอาจจะได้รับความเจ็บปวดโดยไม่รู้ตัวนะครับ แล้วคิเทะก็ได้เซิร์ฟลูกออกไป ลูกนั้นได้พุ่งไปที่อาโตเบะอย่างแรง คิเทะได้บอกกับอาโตเบะว่า นั่นก็คือบิ๊กแบงที่เพิ่มความรุนแรงถึงสองเท่าด้วยกันนะครับ จากนั้นทั้งสองฝ่ายได้ผลัดกันตีโต้กันไปมา คิเทะได้หย่อนลูกเบาๆไปที่หน้าเน็ต อาโตเบะได้รีบวิ่งขึ้นหน้าเน็ต แต่ลูกนั้นกลับพุ่งออกมาคล้ายๆกับฮาบุ ลูกได้ลงคอร์ตเป็นลักษณะคดเคี้ยวไปมา อาโตเบะถึงก็พูดว่านี่มันไม่ใช่ drop shot ธรรมดา นี่เราคาดการผิดสินะ คิเทะได้หันหน้ามาบอกกับอาโตเบะว่า นายคงจะอิจฉาละสินะครับ อาโตเบะได้โต้กลับไปว่า เฮ้อ อย่ามาหัวเราะแบบนั้นนะ ท่าที่สองของเจ้านั่นเสมือนกับลูกสามารถหดตัวไปมา ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะมีท่าไม้ตายที่สามออกมาก็ได้ มันจะต้องมีจุดตายอย่างแน่นอน เป็นไปไม่ได้ คิเทะเฮชิโร่หมอนั่นไม่มีจุดอ่อนอย่างนั้นหรอเนี่ย แต่ถ้าดูจากร่างกายกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่นได้ขนาดนั้น คงสามารถหมุนตัวมารับลูกที่อยู่จากด้านหลังของตัวเองไม่ได้แน่ แล้วอาโตเบะได้ตีลูกตลบหลังคิเทะ ไม่จริงน่าหมอนั่นสามารถพลิกตัวมารับลูกได้อย่างนั้นหรอเนี่ย คิเทะได้บอกกับอาโตเบะว่า ความสนุกจะเริ่มต่อจากนี้ต่างหากล่ะครับ แล้วคิเทะก็ได้ตีลูกโต้กลับ ลูกนั้นได้พุ่งผ่านหน้าอาโตเบะไป ไม่จริง insight ของฉันไม่น่าจะผิดพลาดนี่นา กลายเป็นเกมเซตที่หนึ่งทีมสเปน ห้าต่อสามเกม โรเมโอได้บอกกับอาโตเบะว่า นายน่ะจะฟังคำแนะนำของฉันสักหนึ่งอย่างไหมล่ะ อาโตเบะถึงกับแสดงสีหน้าหวั่นวิตกออกมา แล้วก็พูดว่าทุกอย่างก็ปกติดีนี่ ทำไมเราถึงได้เห็นภาพดวงตาแบบนั้นได้ล่ะ แล้วภาพก็ปรากฏออกมาเป็นชิราอิชิ อ่า เอ็กซ์ตาซี อาโตเบะก็พูดว่าต่อไปเป็นตาของชิราอิชิสินะ เราไม่เคยแข่งกับหมอนั่นเลย แม้แต่ครั้งเดียว พระคัมภีร์แห่งดวงดาว รู้สึกหวั่นซะแล้วสิ อินุยได้พูดว่าจิตวิทยาของโรมิโอเฟร์นันเดสเป็นจิตวิทยาขั้นสูงมาก สามารถสร้างคู่แข่งที่คนนั้นหวาดกลัวให้เป็นตัวเป็นตนได้ ช่างเป็นจิตใจที่แข็งแกร่งมาก สิ่งเหล่านี้จะเข้าไปรบกวนกระบวนการคิดของคู่แข่งทำให้ทักษะการตัดสินใจลดลง ที่จริงแล้วเขาเคยใช้รูปแบบนี้ตั้งแต่ในรอบแรกที่เจอกับทีมแคนาดาแล้วล่ะ แล้วก็ตามมาที่การแข่งขันอาโตเบะโดนท่าไม้ตายของชิราอิชิ นี่มันคืออะไรกันน่ะ ชิราอิชิได้บอกกับอาโตเบะว่านายน่ะจะต้องพัฒนาตัวเอง ไม่อย่างนั้นเกมนี้มันยากสำหรับนายแน่ อาโตเบะคุง อาโตเบะอยู่ในสภาพที่เหนื่อยล้า ได้พูดว่าตอนนี้ร่างกายของเราเริ่มล้าซะแล้วสิ ถ้าแข่งยืดเยื้อนานเข้า ส่งผลให้การแข่งขันของเราไม่ดีแน่ โรโมได้พูดว่าเป็นอย่างที่คิดไว้เลย เมื่อเราทำ Infinity Recess โดยการทำโยคะ แบบนี้ร่างกายของเราสามารถฟื้นฟูกลับมาเป็นอย่างเดิมได้ แต่ไม่ได้การแข่งขัน อาโตเบะได้พูดว่าโธ่เว้ย ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ชิราอิชิได้พูดว่าเป็นอะไรไปล่ะ อาโตเบะคุงยอมแพ้แล้วอย่างนั้นหรอ อาโตเบะได้ตอบกลับไปว่าหุบปาก มันจะต้องมีแน่ๆ จุดอ่อนของเจ้านั่นน่ะ ลักษณะการเคลื่อนไหวโครงร่างของเจ้านั่นจะต้องมีแน่ ฉันจะต้องเห็นมันให้ได้ อะไรกัน อาโตเบะคิงดอมไม่ทำงานอย่างนั้นหรอเนี่ย การแข่งขันของคนอื่นที่ผ่านมานั้นทำให้ตัวเราตกตะลึงถึงพัฒนาการของคนอื่นๆ แม้ตัวเราเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเหมือนกัน แต่ตัวเราเองไม่สามารถพัฒนาไปสู่จุดนั้นได้ เราจะต้องไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาด กลายเป็นเกมเซตที่หนึ่งทีมสเปนเอาชนะไปได้ หกต่อสาม เกม อาโตเบะถึงกับทรุดตัวด้วยสภาพที่เหนื่อยล้า นันจิโร่ถึงกับพูดว่า อาโตเบะคุงในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ดูเหมือนว่าสภาพแบบนั้นจิตใจคงหวั่นไหวไปแล้วสินะ อ้าว จะทำยังไงต่อดีล่ะ วัยรุ่น นายจะต้องเอาชนะความกลัวที่อยู่ตรงหน้าให้ได้ ถึงจะยืนบนสนามแข่งต่อด้วยความภาคภูมิใจ โรโบได้บอกกับอาโตเบะว่า นายจะต้องก้าวผ่านจุดนั้นให้ได้ แล้วค่อยมาต่อสู้กับฉัน ก็แล้วกันนะ ก็เป็นอันจบสำหรับมังงะในตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับสรุป ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ในตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสอง ถึง สามร้อยเก้าสิบสี่ กันนะครับผมก็ขออภัยอย่างนี้นะครับที่แอดลงคลิปช้ามากๆนะครับ เพราะว่าพอดีแอดติดงานอย่างมากเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ว่างแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะอัปเดตคลิปแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับมังงะของการ์ตูนเรื่องนี้ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ คลิปต่อไปก็แน่นอนครับต่อเนื่องเลยครับสำหรับมังงะประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ ผมก็จะเป็นมังงะล่าสุดสามตอนครับที่แอดกำลังแปลอยู่นะครับ ผมก็ฝากติดตามไว้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครต้องการให้แอดลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรหรือสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับแอดด้วยครับ แล้วก็จะมีทาง TikTok ด้วยนะครับ ทาง TikTok ด้วยก็ฝากไป กดติดตามกด follow หน่อยครับ ชื่อว่า Med-Sci นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็มีทาง Facebook ด้วยนะครับ ชื่อว่าเพจ Med-Sci and Shop นะครับผมก็สามารถเข้าไปกดไลค์ถูกใจนะครับ เพราะว่าแอดก็จะลงคลิปที่นั่นเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่แอดได้ทำเกี่ยวกับสรุปมังงะตอนล่าสุดในตอนที่ สามร้อยเก้าสิบ กันเลยนะครับผมอ่ะมาเริ่มมาที่คอมเมนต์แรกกันบอกว่าอนิเมะจะมาเมื่อไรครับ อ๋ออันนี้แอดก็ได้ทำคลิปออกมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นปีหน้าครับปีหน้านะครับในปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับผมก็จะมีอนิเมะภาคนี้ออกมานะครับผมซึ่งเป็นอนิเมะที่ต่อจากการแข่งขันที่เจอกับญี่ปุ่นนะครับกับทีมฝรั่งเศสนั่นเองแต่ว่าการแข่งขันในแมตช์นี้นะครับแอดคิดว่าน่าเจอแค่ญี่ปุ่นกับเยอรมันอย่างเดียวครับคือเอาแค่เฉพาะเจอกับทีมนี้อย่างเดียวนะครับผมส่วนเจอกับทีมสเปนนี้แอดคิดว่าน่าจะยังไม่มีการทำอนิเมะออกมาในส่วนนั้นออกมานะครับผมก็ติดตามได้เลยนะครับผมในปีหน้านะครับอันนี้อย่าพลาดเลยนะผมถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าอาโตเบะตีโต้กลับไปแทบไม่ได้เลยแถมยังโดนเบรกเกมเสิร์ฟตั้งแต่แรกแต่สกอร์ทำไมถึงเป็นสามต่อสามซะงั้นเอออันนี้ก็แปลกๆเหมือนกันครับคือแอดก็อ่านดูเอ้ยทำไมมันเป็นไปไม่ได้ยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือในช่วงในช่วงแรกในตอนที่มังงะสามร้อยเก้าสิบนะครับโอ้โหอาโตเบะแทบทำเกมอะไรไม่ได้เลยโดนโรมิโอแบบว่าบุกอยู่ฝ่ายเดียวแต่ว่าเป็นสกอร์แบบสามต่อสามอันนี้แอดก็งงเหมือนกันนะครับส่วนที่สองคือบอกว่าฟังทีมเยอรมันใช่ไหมครับบอกเจสกะว่าเออเก่งสุดระดับมอต้นใช่ไหมครับก็คือมีในเรื่องได้ปลดเผยออกมาละแต่ทำไมทำไมทีมเยอรมันนะครับทำไมถึงแบบว่าไม่พูดถึงตัวละครอย่างเรียวกะเลยทั้งๆที่เป็นมอต้นเหมือนกันเออนี่ก็น่าแปลกใจเหมือนกันครับแต่แอดคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ครับคือเรียวกะน่าจะไม่ได้ลงแข่งขันในระดับเมเจอร์ดังๆครับอาจจะเป็นแบบว่านักเทนนิสแบบ street tennis นะครับผมคือเป็นนักกีฬาที่แบบว่าเก่งเทนนิสแหละแต่ว่าไม่ได้ลงแข่งแบบว่าเป็นแบบจริงจังอะไรมากเงี้ยคือเราจะเห็นได้ในตอนช่วงน่าจะเป็น Prince of Tennis ในส่วนของภาค ภาคธรรมดานะครับอย่างเช่นประมาณสักร้อยต่อร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ยถ้าแอดจะไม่ผิดนะครับที่เรียวมานะครับได้ไปอยู่ที่อเมริกานะครับแล้วก็ได้เหลือบไปเห็นเรียวกะนะครับได้ฝึกซ้อมเทนนิสอยู่ณบริเวณแถวๆนั้นนั่นเองอันนี้แอดคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับคือเรียวกะน่าจะไม่ได้ลงแข่งขันแบบระดับเมเจอร์ดังๆเนี่ยแต่ว่าเป็นนักกีฬาที่มีความเก่งกาจนะครับอืมอันนี้แอดอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของแอดนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สองบอกว่ายิ่งแข่งนานอาโตเบะยิ่งเสียเปรียบเพราะเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆแต่โรมิโอฟื้นฟูร่างกายได้เรื่อยๆไม่เหนื่อยสักนิดยิ่งแข่งนานโรมิโอยิ่งได้เปรียบโอ้โหอันนี้ก็ชัดเจนครับสำหรับในเรื่องนะตอนนี้นะผมคืออาโตเบะยิ่งแข่งยิ่งนานแบบโอ้โหเหนื่อยมากๆยิ่งเจอภาพลวงตาที่แบบว่าเป็นคู่แข่งที่ตัวเองอะหวาดกลัวด้วยส่วนโรมิโอครับคือมีทักษะเกี่ยวกับการมีรูปแบบของโยคะเนาะสามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายได้เรื่อยนะครับผมก็ทำให้อาโตเบะเสียเปรียบจริงๆนะครับผมแต่ว่าในตอนหน้าครับคือที่แอดทำนะครับเป็นมังงะประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมส่วนมังงะในเดือนนี้ครับเดือนกรกฎาคมได้ออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าอาโตเบะนะครับแบบว่าโดนไล่ต้อนเหมือนเดิมแต่ว่าภาพรวมต่อไปนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ อาโตเบะจะเอาคืนได้ละนิดๆหน่อยๆครับเหมือนจะจับทางอะไรบางอย่างได้แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเนื้อเรื่องในถัดไปนะครับคืออาโตเบะเหมือนจะเห็นภาพในอนาคตนะครับในตัวละครในรุ่นถัดไปนะครับซึ่งจะเป็นเจนเขานั่นเองที่สวมชุดยูนิฟอร์มสีแดงนะครับเป็นระดับม.ปลายนะครับผมก็จะมียูกิมุระซาราดะ คินทาโร่อย่างเงี้ยทรงผมก็จะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็จะเป็นในปีถัดๆไปที่พวกเขาลงแข่งใน World Cup นั่นเองครับโอ้โหอันนี้เป็นแบบภาพที่แบบสวยงามมากเลยนะครับผมอันนี้อย่าพลาดเลยครับสำหรับมังงะในตอนล่าสุดนะครับผมอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ต้องบอกว่าอันนี้ผมอยากถามแอดและทุกๆคนหน่อยครับว่าไปเจอคลิปหนึ่งมาเป็นฉากตอนที่อากายะเจอกับเรียมะแล้วอากายะมันแพ้อยู่ใน The Movie ไหนหรอครับอ๋อหมายถึงว่าเรียมะไปแข่งกับคิริฮาระใช่ไหมครับผมอ๋อคืออย่างนี้ครับในตามมังงะคือเนื้อเรื่องจริงๆแล้วสองคนนี้เจอกันนะครับก็คือสองคนนี้จะแอบไปแข่งขันนอกรอบก่อนที่แบบว่าคิริฮาระจะไปเจอกับฟูจินะครับผมอันนี้เป็นเรื่องมังงะจริงๆนะครับแต่ว่าในอนิเมะที่เราเห็นในทุกๆครั้งนะครับคือจะไม่มีฉากนี้ออกมาแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าใน base game นะครับใน base game ที่จะวางจำหน่ายในแถบญี่ปุ่นนะครับคือจะทำตอนนี้ออกมาด้วยซึ่งจะเป็นเนื้อเรื่องในมังงะจริงๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ base game นะครับผมส่วนในการวางขายในไทยหรือว่าการที่จะดูในไทยได้ก็คือมันไม่มีนะครับผมคือหาดูยากมากครับนอกจากที่ว่าเราจะสั่งวิดีโอมาจากญี่ปุ่นเองนะครับอืมอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ